โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ ยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นแล้วใช่ไหม มันบอกว่ามีคนดูหนึ่งคน
เธอเอาแอคหลุมหรือเปล่า
ในไอ จี Accent นี่แหละ Accent นี่แหละ แอคหลุมพี่เชนชื่ออะไรนะฮะ ได้ เดี๋ยวผมบอกให้เอาไหมทุกคนไปแกล้งพี่เชนในแอคหลุมพี่เชน <laughs> สวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีจ้า ไม่มีอะไรมากครับ มาไลฟ์บอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวเรานะครับจะไปไลฟ์กันใน JOOX นะครับผมวันนี้เรามาในธีมของเรื่องราวของการแอบรักเนาะหรือการปรึกษาเรื่องความรักต่างๆนะครับผมฉะนั้นวันนี้นะครับผู้โชคดีนะห้าคนนะครับผมเดี๋ยวจะได้คุยกับผมนะในทางที่แบบ Twitter เนาะใช่ไหมหลายคนที่ร่วมกิจกรรมใน Twitter นะครับผมจะได้เจอกันใน JOOX เดี๋ยวเรามาคุยกันมาปรึกษาปัญหาความรักกันแล้วไม่ใช่แค่นั้นความพิเศษครับถ้าใครที่เข้ามาดูนะฮะใน JOOX เนี่ยเราจะได้คุยกันด้วยนะครับผมคือเดี๋ยวเราจะเอาผู้โชคดีห้าคนจาก Twitter ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวจะหาผู้โชคดีอีกทั้งหมดห้าคนนะครับผมเพื่อที่นะครับจะมาพูดคุยกันอีกนะครับผมรวมกันเป็นสิบคนซึ่งผู้โชคดีอีกห้าคนอย่างที่บอกจะสุ่มจากผู้โชคดีที่เข้ามาชมไลฟ์ใน JOOX นะครับผมเดี๋ยวใครที่อยากพูดคุยกันนะครับผมเข้าไปใน JOOX ได้เลยแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับผมเนาะช่วงนี้ทำอะไรบ้างคะช่วงนี้นะฮะอยู่บ้านขายของนะฮะโอเคได้นะครับผมมีใครจะไปเจอกันที่ JOOX บ้างมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยโฮล่ะโฮล่ะมีไหมครับมีไหมครับอ่าเห็นครับเห็นเห็นหนูไหมเห็นเห็นเห็นน้องผู้ส่งไหว้มาแล้วก็เป็นดอกกุหลาบด้วยนะฮะคือวันแม่ผมยังไม่ถ่ายรูปกับแม่เลยนะก็เลยเมื่อกี้โทรไปหาแม่ <laughs> ถ่ายรูปกับแม่แล้วเดี๋ยวลงนะครับเดี๋ยวลงแต่ว่าวันนี้คุยกับแม่นะครับสวดมนต์กับแม่ไปเรียบร้อยแล้วชั่วโมงกว่าวันนี้พาคุณแม่สวดใหญ่นะครับปกติจะพาคุณแม่สวดคาถาจักรพรรดิแล้วก็ครอบครัวสวดจักรพรรดิสั้นๆเนาะเพราะทุกคนเขาจะแบบเขามีทำงานด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าสวดสั้นๆแล้วก็ทุกคนก็ไปทำงานกันอะไรเงี้ยนะครับส่วนผมเองผมจะมีแบบสวดก่อนจะมีเวลาสวดมนต์นะฮะเวลาสวดมนต์ของเรานะครับโอเค สวัสดีครับ โอ้ from Peru นะฮะ เวียดนาม เย้ มาเลเซีย hello hello เราเจอกันใน JOOX นะครับผมวันนี้มาไม่มากมาแค่นี้แหละครับมาบอกทุกคนเนาะว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันใน JOOX อยากให้ทุกคนมาพูดคุยกันใน JOOX นะครับผมเดี๋ยวเรามา ปรึกษาปัญหาความรักกันด้วยนะครับผมถ้าใครมีความรักอะไรหรือจะเป็นเรื่องราวในอดีตมาแชร์กันแล้วเดี๋ยวเรามาลองมาแชร์กันว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้เรามีสติแล้วเนาะเรามาแก้ไขปัญหากันว่าแบบ ย้อนกลับไปเรื่องราวในอดีตเราจะแก้ไขปัญหายังไงกันเนาะ นะครับ นะฮะ ทุกคนอาจจะบอกว่าวันนี้ผมแปลกใช่ไหม ผมแปลกไม่ได้เซ็ตเหมือนไม่ดูเป็นพี่ต้อเลยหรือไปดูเป็นพี่ๆช่างผมท่านอื่นเลยใช่ไหมฮะ
นี่ก็ช่างเหมือนกัน
ช่างมันเถอะ
ไม่ช่างเหมือนกัน
<laughs> ผมเองก็ได้อันนี้
ช่างซุป
อันนี้ช่างเซนนะฮะช่างเซนเซตเองนะครับ ช่างเซนเซตวันนี้นะครับ เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยไปเจอกันที่ JOOX นะครับผมเดี๋ยวห้าสิบเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา ทุ่มห้าสิบเนี่ยผมจะต้องไป standby แล้วนะครับใน JOOX นะครับผมซึ่งเนี่ยเดี๋ยวอีกนาทีนึงเดี๋ยวเราไปกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมไป standby รอใน JOOX แล้วเดี๋ยวใครนะครับอยากพูดคุยกันแน่นอนเดี๋ยวสองทุ่มเรามาพูดคุยกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปผู้โชคดีจาก Twitter นะครับห้าคนเราก็ผู้โชคดีที่มาชมไลฟ์นะครับอีกห้าคนเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องความรักกันนะครับแบบแอบหลงรักมาแชร์มุมมองกันแอบหลงรักของแต่ละคนกันดีกว่านะครับผมหรือว่าใครมีแบบ เรื่องความรักจะมาปรึกษากันนะครับผมก็สามารถพูดคุยกันมาปรึกษากันได้นะครับผมใน JOOX เลยโอเค งั้นเดี๋ยวผมไปรอเจอทุกคนใน JOOX เลยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ